ฉัน Amarat Rojanasukarn ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากนครปฐมค่ะท่านประธานคะการทุจริตคอร์รัปชันมีอยู่ในทุกวงการนะคะแต่วงการที่ทำให้เกิดมีผลกระทบกับจิตใจของประชาชนมากที่สุดก็คือวงการตำรวจค่ะเพราะว่าเป็นวงวงการที่ทำงานใกล้ชิดและประชาชนหวังพึ่งพิงในยามเดือดร้อนมากที่สุดนะคะดิฉันขอหารือไปยังเลขาธิการปปชค่ะให้เร่งรัดติดตามนะคะคดีเรื่องกล่าวหาเลขดำเลขที่ หกสี่สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่สองหก ค่ะกรณีที่นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะคะใช้เฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติขนเหล้าเถื่อนนะคะเบียร์เถื่อน หนีภาษีจากสนามบินหาดใหญ่เข้ากรุงเทพนะคะเหตุเกิดในระหว่างปี หกหนึ่งถึงหกสาม จำนวนหลายครั้งโดยให้ช่างประจำเครื่องนะคะเป็นผู้ช่วยในการขนมีหลักฐานเป็นวิดีโอเป็นภาพถ่ายและเอกสารประกอบจำนวนห้าสิบแปดแผ่นนะคะเรื่องนี้นะคะนำมาสู่รองเลขาธิการปปชเห็นว่ามีมูลค่ะจึงตั้งคณะกรรมจึงตั้งคณะพนักงานขึ้นไต่สวนจำนวนสี่คนให้สอบสวนเรื่องนี้ต่อนะคะโดยความเห็นของเลขาธิการปปชบอกว่าถือเป็นการแสวงหาประโยชน์จากสินทรัพย์ของทางราชการโดยมิชอบและโดยทุจริตเรื่องนี้นะคะเดือนหน้าจะครบหนึ่งปีแล้วแต่ก็ยังเงียบหายกรณีนี้ค่ะในตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนเดียวกันนะคะยังมีข้อกล่าวหาที่ทุจริตนะคะเบี้ยเลี้ยงในการเดินทางไปประชุมต่างประเทศในปี ด้วยนะคะในระหว่างเดือนกันยาถึงตุลาปีห้าเก้าด้วยแต่นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ผู้นี้นะคะได้เลื่อนยศจากรองผู้รองผู้บังคับการขึ้นเป็นผู้บังคับการค่ะได้เลื่อนยศจากพันตำรวจเอกขึ้นเป็นพลตำรวจตรีค่ะทำให้ดิฉันคิดว่าหรือการทุจริตคอร์รัปชันในวงการตำรวจจะมีความจำเป็นเพื่อการเลื่อนยศด้วยช่องทางพิเศษที่ชาวบ้านกำลังเพ่งเล็งกันคือเรื่องตั๋วช้างนะคะท่านประธานคะประเทศเราเคยเข้าใกล้กับการปฏิรูปองค์การตำรวจมากที่สุดนะคะแต่น่าเสียดายที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามุ่งเน้นที่จะรักษาอำนาจขาดความจริงใจไร้วิสัยทัศน์นะคะทำให้โอกาสหลุดลอยไปค่ะการที่ท่านจะได้ใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์ในการปฏิรูปตำรวจนะคะซึ่งเป็นโอกาสที่ท่านจะได้ไถ่บาปใหญ่ที่เคยทำไว้กับประเทศนี้ในการรัฐประหารค่ะและก็ยังปล่อยให้การปฏิรูปตำรวจเป็นวาทกรรมที่เลื่อนลอยอยู่ในปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญหมวดปฏิรูปประเทศของรัฐธรรมนูญปีหกสิบที่กำหนดไว้ว่าจะต้องปฏิรูปตำรวจให้เห็นผลภายในเวลาหนึ่งปีหลังจากที่รัฐธรรมนูญปีหกสิบถูกประกาศใช้นะคะขอขอบคุณมากค่ะ
ครับต่อไป